สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะมาตำบักถั่วแซ่บๆกินนำกันค่ะ เริ่มต้นที่เอาพริกสดใส่ลงไปเนาะค่ะ ตามด้วยพริกแห้ง เกลือเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลใส่ลงไป สิได้โขลกพริกแตกง่ายแล้วก็จะได้รสหวานของน้ำตาลนำเนาะค่ะ โขลกจนกว่าพริกจะแตก หลังจากนั้นก็เอากระเทียมใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยถั่วพี่น้อง พี่น้องมีถั่วพันธุ์ใดใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็โขลกให้แตกค่ะ โขลกหรือว่าตำให้ถั่วแตกเนาะ เวลาปรุงเครื่องมันจะได้เข้ากับเครื่องค่ะ หลังจากโขลกถั่วจนแตกแล้วเนี่ย เอามะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ มะเขือเทศ มะเขือพวงบ้านเฮาเนาะค่ะ ใส่ลงไปหลายๆ มะเขือเทศเนี่ยจะช่วยให้ตำถั่วเฮามีรสหวานเล็กน้อยแล้วก็รสเปรี้ยวเนาะค่ะ จะได้บ่ต้องเปลืองมะนาวพี่น้อง ช่วงนี้มะนาวแพงเนาะ ตำใส่กัน จนกว่ามะเขือเทศ แล้วก็ถั่วเฮาสิแตกดีเนาะค่ะ แล้วก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยหนึ่งทัพพีพี่น้อง น้ำปลาครึ่งทัพพีค่ะ มะนาวใส่ซีกเดียวก็พอ เพราะว่าเราใส่มะเขือเทศไปหลายแล้ว ตามด้วยปูดอง ปูนาดองค่ะ วันนี้ไปตลาดมามีแต่โตน้อยๆเนาะพี่น้องบ่มีตัวใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างจะดองนานแล้วค่ะ มันเบาแล้ว ผงนัวค่ะ ไผมักก็ใส่ บ่มักก็บ่ใส่เนาะ แล้วก็โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ยั่วใส่กันพี่น้อง ยั่วเข้ากันดีแล้วก็มาลองชิมเบิ่งเนาะค่ะว่ามันแซ่บบ่แซ่บ ตอนนี้ทั้งแซ่บทั้งนัวพี่น้อง พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วค่ะ ไผคิดอยากมาเด้อพี่น้องมากินนำกันค่ะ แซ่บอีหลี ทั้งแซ่บทั้งนัวค่ะ